ทรงงดงามเปรียบดังภาพฝัน ปวงข้านั้นยังจำภาพฝันนั้นติดตา ด้วยพระจริยวัตรที่งามสง่า เปี่ยมด้วยพระเมตตา เหมือนพระองค์ทรงมา ทรงปลูกต้นไม้ในใจเรา ค่อยผลิค่อยบานช้าๆไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ขอพระองค์อย่าทรง ละทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ขอพระองค์อย่าทรง ละทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผ ของต้นไม้
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
รู้สึกว่าเป็นเกียรติ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตลอดจนพระมหากรุณาธิคุณของพระราชินีที่ได้ ให้ดิฉันได้เป็นสตรีไทยดีเด่นในครั้งนี้ค่ะ
เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตที่พวกเราได้ทุ่มเทและก็เสียสละงานนี้เพื่อสังคมจนเข้ารับพระราชทานในครั้งนี้ค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มและยินดี เป็นอย่างยิ่งค่ะ